สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับฝ้ายนะคะ แต่ว่าวันนี้จะแปลกไปเนาะเพราะว่าฝ้ายอัดตอนนี้ก็เย็นแล้วค่ำแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะวันนี้นะคะตรงกับวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันศุกร์เนาะรอบจัดส่งนะคะ คือรอบวันจันทร์นะคะ จันทร์ที่จะถึงนะลูกค้าค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้มาถึงค่ำนะคะ ก็ให้ดูแบบ อ่าประมาณนี้ไปก่อนนะคะ ใครชื่นชอบต้นไหนก็โทรมาจับจองไว้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงอ่า น่าจะเย็นๆนะคะ หรือไม่ก็วันอาทิตย์เช้านะคะ ฝ้ายจะอัปเดตให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ มีปลายทางทั่วประเทศนะคะ ก็ซื้อครบ ห้าร้อย นะคะ จัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะคะ ส่งให้แบบตะกร้านะคะ ถ้าซื้อไม่ครบ ห้าร้อย ก็ค่าสิบ ค่าส่ง ห้าสิบ บาทเหมาๆนะท่านผู้ชมคะ วันนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ มีมาหลากหลายสายพันธุ์เลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยๆดูไปทีละอันเนาะ เพราะว่าฝ้ายเปิดแฟลชเนาะวันนี้นะคะ ค่อยๆดูไปทีละตัวนะท่านผู้ชมค่ะ ชื่นชอบต้นไหนก็โทรมาหาฝ้ายได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ หรือจะแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะคะ เดี๋ยวเปิดให้อา ต้นนี้ก่อนละกันนะคะ น้องมีต้นเดียวนะคะ ชื่อว่าเทวกรรมรังรักนะคะ น้องมีหน่อแล้วเนาะ คือต้นแม่อะค่ะ ก็จะด่างไม่เยอะเนาะ จะกัดสีเต็มแบบนี้ จะด่างแค่นี้ แต่ว่าต้นลูกอะค่ะ นี่ต้นลูกจะด่างแล้วเนาะ แต่ว่าไม้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นไม้อ่อนนิดนึงนะลูกค้า นะคะเนาะ มีหน่อแล้วนะคะ ไม้ตัวนี้อยู่ในกระถางห้านะลูกค้า นี่ค่ะ ไม้น้องจะแบบ ก้านอ่อนนิดนึง ถ้าลูกค้าได้รับแนะนำให้เปิดช่วงเย็นเลย หกโมงเย็นอะไรอย่างนี้เลยนะคะ เปิดแล้วก็แช่น้ำไว้นะลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้มีกระถางเดียวนะคะ ลูกค้าเอาไปแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีแค่กระถางเดียว มีหน่อแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่จะอ่อนหน่อยนะคะ ตัวนี้ต้องเอาไปปรับ ถ้าปรับสภาพได้แล้วก็คือปกตินะลูกค้า อ่ะ แล้วก็จะมีอันนี้คือหนุมานตัวเก้านะคะ ป้ายชมพูสวยๆเลยค่ะลูกค้า อยู่ในกระถางห้านะคะ ตัวนี้มีสามกระถางนี่ค่ะ ป้ายชมพูทุกต้นนะคะ น้องไม่ได้เล็กมากนะ นี่ค่ะ น้องใหญ่แล้วค่ะ ตัวนี้จะมืดหน่อยลูกค้าเนาะเดี๋ยวอัปเดตให้ดูน่าจะประมาณอาทิตย์ช่วงเช้านะคะ หนุมานตัวเก้า ใครชื่นชอบตัวไหนมาจับจองไว้ก่อนนะลูกค้า หนุมานตัวเก้า ลูกค้าเอาไปกระถางละสองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบบาท ป้ายทุกต้น ต้นใหญ่ๆนะคะ ป้ายสวยๆเลยนะคะ ต่อไปรักเอยค่ะ รักเอยด่างขาวๆแบบนี้อยู่ในกระถางห้านะลูกค้า รักเอยด่าง ด่างทุกใบเลย ตัวนี้ฝ้ายให้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาททุกกระถางนะลูกค้า รักเอยนะคะ ต่อไปอสงไขย อสงไขยกระถางห้า ตัวนี้จะมีสองไซส์นะคะ นี่ไซส์ต้นเดี่ยว อันนี้ต้นเดี่ยวค่ะ ลูกค้าหนึ่งร้อยบาทนะ อันนี้เป็นงานกอ งานกอแบบนี้ค่ะ ก็คือกอแน่นๆเลยค่ะ ตอนนี้ลูกค้าเอาไปร้อยสี่สิบบาทเนาะร้อยสี่สิบบาท ต่อมาค่ะ น้องคือเท้าทองอิน เท้าทองอินมีสองแบบนะคะสองแบบสองกระถางเนาะจะราคาต่างกันนะคะ คือตัวนี้อายุจะเยอะกว่า ตัวนี้จะเยอะกว่า แต่ตัวนี้ก็ด่างเยอะนะคะ ตัวนี้กระถางห้านะคะ ตัวนี้ลูกค้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้นะคะจะสร้างหัวเนาะ ก็คือเขาจะอายุเยอะกว่า เมื่อกี้ร้อยห้าสิบ ตัวนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ต่อไปค่ะเพชรจอมทอง เพชรจอมทองตัวนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่ง หนึ่งร้อยบาทไปนะคะ ตัวนี้คือเท้าลำไพค่ะลูกค้า เท้าลำไพอยู่ในกระถางห้าเนาะ ตัวนี้ต้นเดี่ยวค่ะ จะมีไซส์สองต้นคู่ด้วยนะลูกค้า ตัวนี้ต้นเดี่ยวหนึ่งร้อยบาทค่ะ ล้นๆเลยนะคะ ไม่ใช่กระถางห้าและใหญ่กว่านะคะ สวยนะลูกค้า ต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็นหนุมานอ่าเป็นยักษ์ปักหลั่น แต่เป็นยักษ์ปักหลั่นแผงนะลูกค้า คือเขาไม่ป้ายเนาะ แต่ว่าเขาจะด่างแบบนี้ค่ะ เอ้ยเขาจะกัดเนาะ กัดหน้าชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็ขาวแบบนี้ค่ะ ตัวนี้มีหน่อแล้วค่ะ ลูกค้าสองหน่อนะ ตัวนี้ลูกค้าเอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะ ยักษ์ปักหลั่น มีสำรองก่อนค่ะ ไม่ป้ายนะ ต้นป้ายก็มีแบ่งนะคะ ต่อไปตัวนี้เป็นไม้ด่างนะ ลูกค้าชื่อว่าเพชรภูผา เพชรภูผามีสองไซส์ค่ะ อันนี้ต้นเดี่ยวหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้เป็นงานโกเลยลูกค้าประมาณสามต้นได้นะคะ เพชรภูผาเมื่อกี้หนึ่งร้อยเนาะ อันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบบาทเนาะ ต่อไปนางรากสดเทวีค่ะลูกค้า ตัวนี้นะมีไม่ต่ำกว่าสองต้นในกระถางนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ นางรากสดเทวีหนึ่งร้อยบาทมีสองกระถางนะคะ อันนี้สีเลือกงามหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ สีเลือกงามหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นี่ค่ะ ตัวนี้นะจะเป็น นางกิรินีเทวีมีหน่อนะคะ ลูกค้าหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตัวนี้จะเป็น ยอดมงกุฎด่างนะคะ ไปกับต้นเกาะเกร็ดนะ ไม่ใหญ่มากค่ะ เกาะเกร็ดนะคะ ไปไม่ใหญ่มาก ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ ยอดมงกุฎกับเกาะเกร็ดนะคะ อันนี้จะเป็นอสงไขยลูกค้าอสงไขยสองต้นคู่ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้จอมหรือเปล่านะคะ เนาะสองต้นคู่แบบนี้เลย ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ นี่ค่ะจะเป็นเท้าลำไพเนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นไม้จอมลูกค้า ก็คือมีสองต้นคู่ค่ะ แล้วก็มีหน่อด้วย มีหน่อไหม อ่ะเป็นสองต้นคู่นะลูกค้าต้นใหญ่ต้นหนึ่งต้นเล็กต้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาท หนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นชินบัญชรค่ะสองต้นคู่ค่ะลูกค้า หนึ่งร้อยบาทนะคะ พอดีว่าพรุ่งนี้ไฟมีธุระนะลูกค้าก็เลยไม่ได้ลงให้พรุ่งนี้นะปกติจะลงพรุ่งนี้เนาะ ตัวนี้ค่ะกริดอสูรตัวนี้เป็นต้นเดี่ยวนะคะมีสำรองลูกค้า ไฟให้ไปที่อ่าตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะกริดอสูร ตัวนี้จะเป็นพานทะเลค่ะพานทะเล พานทะเลตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ลูกค้าซื้อให้ครบห้าร้อยค่ะก็จะได้ส่งฟรีเนาะก็ถือว่าคุ้มนะคะ ไฟส่งให้แบบตะกร้าเนาะตัวนี้ไก่ทองค่ะเป็นไก่ทองเฉยๆนะคะไม่ใช่ไก่ทองประเสริฐเนาะสองต้นคู่ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะลูกค้าหนึ่งร้อยบาท ตัวนี้เป็นเพชรเจ็ดสีค่ะลูกค้าความด่างประมาณนี้ค่ะ เป็นงานมีหน่อนะลูกค้างานหน่อกอเลยอะ หนึ่งร้อยบาทค่ะลูกค้า ตัวนี้พรหมพิมานค่ะ พรหมพิมานป้ายหนึ่งร้อยบาทนะคะ และอันนี้คือเพชรบ้านปทุมนะคะเพชรบ้านปทุมป้ายหนึ่งร้อยบาทค่ะ อันนี้จะเป็นบางพีไปคู่กับหนุมานสืบมันคานะคะสืบมันคาป้ายแบบนี้แล้วก็บางพีเป็นกออย่างนี้เลยลูกค้า หนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ ต่อไปรามสูรเป็นไม้กัดสีนะคะหนึ่งร้อยบาทตัวนี้ก็สวยพื้นเขียวเราจะกัดชมพูแดงเนาะ ต่อไปค่ะตัวนี้จะเป็นโชคล่ำซำค่ะ จะด่างเหลืองด่างชมพูนะคะตัวนี้หนึ่งร้อยบาทต้นใหญ่มากเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นในทองหมิ่นค่ะในทองหมิ่นหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นอุสามณีค่ะเป็นงานสองต้นคู่ค่ะ ตัวนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะมีหน่อด้วยหนึ่งหน่อ ต่อไปค่ะปู่ชิน ปู่ชินตัวนี้นะคะสองต้นคู่โตใหญ่ๆเลยค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปตัวนี้จะเป็นมัคควานรังสรรค์งานกอค่ะ งานหน่อนะลูกค้ามีหน่อหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อไปตัวนี้จะเป็นนพเก้าค่ะ นพเก้าตัวนี้ลูกค้ามันจะมีไอ้นี่ด้วยแบบเทพ เพชรราชาเนาะเป็นบอลกาบด่าง ตัวนี้อ่าน่าจะเป็นโวเคโนไม่ด่าง ตัวนี้เอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต่อไปค่ะตัวนี้เป็นเท้าหิรันพนาสูรลูกค้าป้ายสวยๆต้นโตๆเลยค่ะ แล้วก็ได้นารีบุรพาแบบว่าเนี่ยค่ะน่าจะมีหัวแล้วเพราะว่ามีหน่อนะ ต้นเล็กๆนะคะ ตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ ต่อไปมัคควานรังสรรค์ค่ะคู่กับนารีบุรพาค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะลูกค้าค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหนุมานคลองเมืองแผง ตัวนี้ค่ะเขาจะเป็นคลองเมืองแผงไปคู่กับกวนอูประมาณสองต้นนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นงานงานประมาณสามต้นในกระถาง เทราปตีค่ะ เทราปตีตัวนี้หลงอยู่ค่ะลูกค้าค่ะ อุ้ยมีสี่ต้นในกระถาง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปค่ะศิลาเพชรลูกค้า ศิลาเพชรนะคะ ตัวนี้ลูกค้าได้ไปถึงสองต้นค่ะ แล้วก็มัคควานไม่ป้ายหนึ่งเนาะ ตัวนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทพอ ต่อไปค่ะชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีปป้ายแดงแบบนี้ ได้ไปสองต้นในกระถาง ลูกค้าไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต่อไปค่ะ พรเจ้าสัว ตัวนี้ค่ะ เป็นงานต้นแม่อวบๆแล้วได้ลูกไปนะคะ ลูกค้า โอ้โห คุ้มนะตัวเนี้ย หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ต่อไปลูกค้าจะเป็นยักษ์ปักหลั่นค่ะ ตัวนี้น้องมีหน่อนะลูกค้า น้องมีหน่อนะคะ หน้าสวยมากนะคะ น้องมีหน่อนะ ตัวนี้ลูกค้าเอาไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ สวยมากเลย ต่อไปค่ะ นารีบุรพาค่ะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยบาท ลูกค้าเป็นงานหัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะมีนพเก้าต้นนี้ เป็นสองต้นคู่ค่ะ จะเป็นหน้าพื้นเขียว แล้วก็ด่างขาวชมพูแบบนี้ ตัวนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ลูกค้าเนาะ เดี๋ยวมีประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าเดี๋ยวอัปเดตให้ดูวันอาทิตย์ช่วงเช้าอีกรอบนึงนะคะ แบบชัดๆเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ ลูกค้าเนาะ ยังไงก็ฝากดูกันหน่อยนะลูกค้าค่ะ มันจะมืดนิดนึง แต่ก็ใจร้อนอยากให้ลูกค้าได้ดูก่อนนะ แต่ว่าไซส์ทุกอย่างไม่น้อยกว่ากระถางห้าค่ะ ลูกค้าค่ะ ก็ซื้อให้ครบห้าร้อยนะคะ จะได้ส่งฟรีเนาะ ก็เฉลี่ยแล้วต้นหนึ่งก็หลัก ถ้าเกิดอ่า คือคิดค่าส่งคิดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ได้ไปในราคาคุ้มอยู่นะลูกค้าค่ะ ถ้าใครสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ หรือจะแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด ค่ะ ไฟจบคลิปไว้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ